สวัสดีครับวันนี้มาพบลุงอ้วน เจ็ดแปดเก้า Channel แล้วครับวันนี้วันนี้ลุงอ้วนจะพามาตั้ง volume เร่งลดเสียงจอ Android รุ่นใหม่เนี่ยซึ่งเขาไม่มีปุ่มเร่งลดเสียงด้านข้างเห็นไหมที่เป็นจอ สิบเอ็ด นิ้วที่เป็นจอเต็มขอบเลยเขาไม่มีปุ่มเร่งลดเสียงเห็นไหมเมนูต่างๆเขาเขาไม่สามารถที่จะเร่งลดเสียงได้ในกรณีอย่างนี้เนี่ยเราสามารถไปตั้งตัวเร่งลดเสียงได้อย่างในกรณีที่รถเขามีระบบควบคุมพวงมาลัยเขาอาจจะไม่เจอปัญหาเท่าไหร่รถที่ไม่มีระบบควบคุมพวงมาลัยเราไม่สามารถเร่งลดเสียงที่หน้าจอได้วันนี้ลุงอ้วนจะพาไปตั้งเปิดให้มันอยู่ตรงจุดไหนบ้างอยู่ข้างบนก็ได้อยู่ข้างก็ได้ข้างล่างก็ได้ซ้ายขวาก็ได้วิธีการตั้งเนี่ยเขาทำกันยังไงมันมีขั้นตอนยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูหลายๆคนอาจจะเจอปัญหาพอเครื่อง reboot ใหม่หรือว่าเครื่อง reset ตัวมันเนี่ยไอ้ปุ่มพวก volume เร่งเสียงต่างๆมันจะหายไป นะ นี่ อ่าลุงอ้วนให้ดูว่านี่ หน้าเมนูแอปเขาจะเป็นอย่างนี้ นะนี่ อ่าลุงอ้วนเข้าให้ดูว่ามันเป็นยังไง เป็นจอ Android รุ่นใหม่ นะที่มีเมนูอย่างนี้ นะแล้วก็มีตั้งค่าตรงนี้นี่ที่มีหน้า เมนูการตั้งค่าแบบนี้ อ่า นี่ลุงอ้วนให้ดูว่า มันเป็นอย่างนี้ นี่ อ่าเมนูการตั้งค่าเป็นแบบนี้เนี่ย สามารถตั้งได้ นะ นี่ เพราะตอนนี้วอลลุ่มเร่งลดเสียงไม่มีเลย เราทำอะไรไม่ได้เลย อ่าเดี๋ยวลุงอ้วนพาไปตั้งว่าเขาตั้งกันยังไงขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราเข้าตรงตั้งค่าตรงนี้ นะ เข้าตรงเครื่องจักรตรงนี้ ใส่รหัสเข้าไปศูนย์หกตัว กดยืนยัน ทีนี้ให้เราเลื่อนหาคำว่าโหมดแผงแถบสถานะ นะ เครื่องบางทีมัน reset มันอาจจะปิดตัวของมันนะตอนนี้มันปิดอยู่โหมดแผงแถบสถานะ ให้เราเปิดซะ นี่เปิดตรงนี้ พอเปิดปุ๊บเนี่ยเขาจะมี volume เร่งลดเสียงตรงนี้เห็นไหมบวกลบตรงนี้ อ่าเนี่ยสามารถเร่งลดเสียงได้ อันนี้เขาจะค้างอยู่เลย อันนี้คือแบบ volume เนี่ยค้างค้างอยู่เลยนะลุงอ้วนออกไปดูเห็นไหมตัวเร่งลดเสียงจะค้างอยู่เลยไม่ลบออกไป อ่าทีนี้ลุงอ้วนจะ พาทำ volume อยู่ด้านข้างด้านล่างซ้ายขวานะเขาตั้งกันยังไงเดี๋ยวลุงอ้วนพาไปดู อ่าบางคนที่มีระบบควบคุมพวงมาลัยเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้มันโชว์ตรงนี้ นะอยากให้มันอยู่ด้านข้างเวลาจะใช้ก็เลื่อนออกมาอย่างนี้นะเราเข้าไปที่เดิมเนี่ย ศูนย์หกตัว นี่ แล้วให้ อ่าเดี๋ยวลุงอ้วนพาไปปิดปิด volume ตรงนี้ก่อนโหมด โหมดแผงแถบสถานะนี่ปิดออกไปนะ ทีนี้เราไปตั้งคำว่าแถบนำทางเลื่อนออกด้านข้าง อ่ะนี่เห็นไหมแถบนำทางเลื่อนออกด้านข้างให้เราแตะเข้าไปเลยตอนนี้มันปิดอยู่ นี่ เห็นไหม อันบนสุดเนี่ยมันบอกว่าให้ สไลด์จากด้านล่าง อันนี้สไลด์ด้านซ้ายสไลด์ด้านขวาเนี่ยเลื่อนขึ้นมาอีกได้ สไลด์ทั้งสองข้าง นะแล้วก็สไลด์ด้านล่างแล้วก็ซ้ายขวาอ้าวลุงอ้วนทำให้ดู อ่าสไลด์ด้านล่างเนี่ย เวลาลูดขึ้นอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะมีวอลลุ่มอย่างเงี้ย เร่งลดเสียงได้ตรงนี้ เห็นนะ อ่าเวลาออกก็ตรงนี้ อ่า อ่าเดี๋ยวลุงอ้วนเข้าไปใหม่ อ่าเอาไป อ่าสไลด์ อ่าทั้งสามด้านอ่าสไลด์ขึ้นอย่างนี้เห็นไหม ขึ้นได้ อ่าสไลด์ออกด้านข้างอย่างนี้เห็นไหม อันนี้เขาจะ เลื่อนเข้าเอง เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวเขาเลื่อนเข้าเอง สไลด์ด้านล่าง ได้หมดนะเราจะตั้งเป็นแบบไหนอันนี้ตั้งเป็นเหมาะสำหรับ รถที่มีระบบควบคุมพวงมาลัยอยู่แล้ว เราไม่ไม่จำเป็นต้องใช้วอลลุ่มเร่งลดเสียงให้มาก เราก็สามารถเร่งลดเสียงที่ตัวพวงมาลัยได้แต่ในกรณีที่ไม่มีระบบควบคุมพวงมาลัยปุ่มควบคุมพวงมาลัย ลุงอ้วนแนะนำให้ตั้งให้ตั้งที่มันขึ้นวอลลุ่มค้างไว้เลยนะเพื่อความสะดวกเวลาขับรถ โหมดแผงแถบสถานะเนี่ยนะพอเราเปิดปุ๊บไอตัววอลลุ่มนี้จะค้างเลย แล้วเรามาเปิดตรงแถบนำทางเลื่อน ออกด้านข้างเนี่ยด้วย นะมันจะได้ทำงานได้อันนี้ด้านข้างก็ได้ ด้านล่างก็ได้ เนี่ย นะ โอเค เรียบร้อย ใครที่เจอปัญหาอยู่ก็ทำตามลุงอ้วนได้เลย โอเคเรียบร้อย ใครที่ชอบสาระเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันแบบนี้ก็ช่วยรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ลุงอ้วนด้วยนะเวลาลุงอ้วนลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดโอกาสการติดตามนะโอเคขอบคุณมากครับ